Yeah, yeah.
สวัสดีจ้า เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆใหม่หรือเพื่อนเก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ทุกท่านจ้า อ่า วันนี้ป้านุชตื่นมา ก็กินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยก็พากันเดินออก จะไปดูบลูเบอร์รี่ว่าแก่หรือยังนะคะทุกคน เออ วันนั้นไปดูแล้วยังไม่แก่แก่มากนะคะทุกคนจ๋าป้านุชก็เว้นไว้เนาะประมาณห้าวันป้านุชก็จะไปดูเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงป่าบลูเบอร์รี่แล้วนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชจะพาเข้าไปดูนะคะว่า เขาแก่หรือยังนะคะทุกคน พากันไปดูนะคะ ที่เดิมนะคะ เข้ามาดูเลย เดี๋ยว ใจเย็นนะคะ กล้องก็จะส่ายหน่อยเนาะ ไม่รู้ว่าเขามาเอาไปกันหรือยังนะคะทุกคน เพราะว่าเขาก็ต้องกินเหมือนกันเนาะ อืม อืม ก็พอมีอยู่มั่งนะคะทุกคนจ๋า เนี่ย ดูนะคะทุกคน เขาก็แก่แต่แก่ไม่มากนะคะทุกคนจ๋า ปีนี้บลูเบอร์รี่ไม่ค่อยดกนะคะ เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะมีทั่วไปนะคะ แต่เขาก็ ไม่ไม่ไม่อ้วนไม่ลูกไม่ใหญ่นะคะทุกคนจ๋า ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเก็บเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ตากล้อง จับกล้องให้เนาะ <laughs> นี่นะคะทุกคนจ๋า โอ้ มันก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ เขาก็เอาไปกันไม่หมดหรอกเนาะ อืม ฝรั่งเขาก็กินเหมือนกันนะคะทุกคนจ๋า ตรงนี้มันแหล่ง แหล่งกินได้ทุกคนนะคะทุกคน แต่ไม่เอาไปขายเนาะ ป้านุชไม่ได้เอาไปขายนะคะ แต่ป้าก็จะตักเลยเนาะนะคะทุกคนจ๋า จะพาไปตักกันเลย ตอนนี้ป้านุชก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะตักไปเลยนะคะ จะตักบลูเบอร์รี่กันเลย มันก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะทุกคน ป้านุชเอาไปแค่ไปกินนะคะทุกคนจ๋า เออ ไม่ค่อยจะมีลูกเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยว นี่นะคะทุกคน ตามมาดูกันเลยนะคะครับ วันนี้ก็ใช้มือตากล้องใหม่เนาะเออมาช่วยจับกล้องหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะตักบลูเบอร์รี่เนาะ เนี่ย ป้านุชก็อยากจะตักแล้วก็ให้ ให้ฝรั่งเขาจับกล้องหน่อยนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะ มันก็ไม่ค่อยจะมีลูกดกเท่าไหร่เนาะ มันไม่เหมือนปีกายนะคะทุกคน ปีที่แล้วเยอะมากเลยนะคะโอ้ย ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ไม่ค่อยจะมีลูกสักเท่าไหร่เนาะ ป้านุชก็ไม่เข้าใจนะคะ
Won't you tell me how you feel? What your true intentions are? Boy, you'll have to raise
โอ้ min älskling du tittar där, mycket liten där.
Something needs to change. I'm done wondering. I want
เดี๋ยวนะคะทุกคน เราก็ต้องค่อยๆเนาะค่อยๆหา <laughs> ว่าตรงไหนก็มีนะคะ เออค่อยๆตักไป เดี๋ยวมันจะเจอลูกอ่อนนะคะ ป้านุชจะไม่เอาลูกอ่อน
Hostage with this back and forth. Love me or leave me.
ปีกายนะคะทุกคนปีกายนี่เยอะมากเลยนะคะ แต่ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไง น้อยจริงๆเลย พอแค่ได้ไปกินเนาะไม่ได้เอาไปฝากญาติเลยอะ่ะ ไม่ค่อยจะมีลูกมีอะไรเลยเนี่ย
I'm gonna have to let
Come to me. You can titta. <laughs> You can. โอ้โห เป็นเป็นเขานะคะทุกคนดูนะคะข้างล่างดำเยอะเลย แต่มันเป็นชันมากๆอ่ะ เนี่ย อืมก็จะตักประมาณนี้นะคะทุกคน หญ้าก็จะเกาะมั่งเนาะไม่เป็นไร เห็นไหมคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวโอ๊ย มันจะเป็นชันมากเลยนะคะทุกคนจ๋าโอ้ยโอ้ย โอ้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ป้านุชไม่ได้ใส่บูทเนาะ ใส่เท้าผ้าใบมา นี่นะคะการตักของป้านุช ตักตักลูดขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะเอาช่วงบนเนาะเขายังแก่ไม่หมด
But don't hold me hostage, hostage. With this back and forth, this back and
นี่ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะเขาก็จะดำประมาณเนี้ยเนี่ย ลูกเขาอะ เออตรงนี้ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ กำที่ตา นี่นะคะโอ้ ถอนโคนออกมาเลย <laughs> ลูกเขาจะดำอย่างนี้เลย อืม
But don't hold me hostage,
อื มนี่
hostage. With this back and forth.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เวลี่
Leave me,
โกดาว
but don't hold me hostage,
ตรงนี้ก็เยอะหน่อยนะคะทุกคนเออค่อยๆเนาะ ค่อยๆค่อยๆอึ๊บ อุ้ยมันชันมากๆเลยนะจ๊ะ
This back and
โอ้ยชัน เดี๋ยวได้หน่อยเดียวเอง
This back and forth.
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวป้านุชตักไปแล้วเดี๋ยวป้า เดี๋ยวเดี๋ยวป้านุชจะ ตักเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะเอาถ่ายให้ดูใหม่นะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอ่อป้านุชก็จะมาทุกปีนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้าต่อไปนะคะทุกคนจ๋า สวัสดีนะคะบ๊ายบาย
Yeah, yeah. Uh, it gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions are? Boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me, yeah. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage. With this back and forth. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage. With this back and forth, this back and forth.